อีกเคสหนึ่งก็ที่ส่งมาแต่ว่ามันเยอะจังต้องเลือกอ่านดูเนี่ยคุณพ่อเป็นคนจีนเกิดในประเทศจีนเป็นกัมพาพระพ่อตั้งแต่อายุ8ปดขวบมีพี่สาวและพี่ชายอายุสิบสองขวบเป็นผู้ชายในบ้านก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งมีแม่รูปร่างเล็กทำงานไม่ค่อยเป็นเป็นครอบครัวที่ยากจนคุณพ่อไม่ได้เรียนหนังสือเป็นเด็กเกเรเพื่อครอบครัวและเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวจึงมีการลักขโมยผลไม้บ้างมีการเล่นการพนันบ้างความมันอยู่ลำบากมากเมื่ออายุได้หยิบสามปีจึงได้มาเมืองไทยซึ่งขณะนั้นเมืองจีนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมอนนิสต์ถ้าไม่รลีบบาคงต้องตายอยู่ที่เมืองจีนแน่เลย เพราะขณะนั้นทางเมืองจีนเด็กเกเรแถวแถวบ้านถูกทางบ้านเมืองยิงตายไปหลายคนจึงได้รีบลงกเรือม,มาเมืองไทยเมื่อมานถึงเมืองไทยก็หางานทำจนกระทั่งได้พบคุณแม่แล้วก็แต่งงานมีลูกด้ยวยกันห้าคนลูกชายสี่ลูกสาวหนึ่งคือผู้เขียนลูกชายก็ไปเป็นพระลูกชายลูกพระรา ปัจจุบันเป็นประธานสงฆ์อยู่ทุดงโคราชก่อนที่พระพี่ชายจะบวชก็ได้บอกทางบ้านแล้วว่าถ้าบวชแล้วจะไม่ศึกคุณพ่อจึงไม่ยอมให้บวชขอคุณพ่อบวชอยู่หลายปีสุดท้ายจึงต้องยอมให้บวชแต่ก็ไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่คุณพ่อเป็นคนจีนไม่ค่อยจะรู้เรื่องบุญสักเท่าไหร่ทำบุญบ้างเล็กๆน้อยๆใส่บาตรตามโอกาสวันเกิดบ้าน เวลาชวนทำบุญกับทางวัดพระธรรมกายจะมีประโยคเด็ดคือทำบุญที่ไหนก็ได้บุญทำไมต้องมาทำที่วัดพระธรรมกายด้วยท่านเป็นคนตรหนี่ไปคอยใช้ทรัพย์ใช้ละเสียดายทรัพย์มาวัดครั้งแรกก็มาอัญเชิญผ้าตรายคู่กับคุณแม่โดยลูกๆได้เชิญท่านเป็นประธานรอง คือท,ท่านกลับมาอันเชิญไตรและกลับมาครั้งที่สองก็วันบวชพระลูกชายครั้งที่สามกฐินสองห้าสามเก้ากฐิน88ปีคุณยายคุณพ่อป่วยหลายโรคคือโรคหัวใจความดันสูงเบาหวานโรคไตโรคปอดเสียชีวิตในวันที่ย3สพฤศจิกายน2 5 4 0บุญที่ท่านได้ทำเอง ่อนจะเสียชีวิตประมาณสองเดือนก็คือคุณแม่ได้ชวนให้ท่านสร้างองค์พระธรรมกาไปจําตัวจะลึกชื่อให้พิดามารดาและพิชารณาจเสียชีวิตไปแล้วท่านก็เต็มใจทํานอกนั้นก็เป็นบุญองค์พระที่คนอื่นทําให้ท่านก็อเป็นคำถามท่านละโลกแล้วไปอยู่ไหนบุญที่ผมทำกันไที่ท่านยังมีชีวิตยอยู่ได้ีท่านไม่รู้ท่านจะได้บุญแค่ไหน หลังจากท่านละโลกไปแล้วผมทําบุญโดยใช้ชื่อทนเป็นผู้บริจาคท่านจะได้บุญขนาดไหนท่านเป็นคนจีนอุทิศบุญไปให้ท่านละโลกแล้วท่านอนุโมทนาบุญไปหรือเปล่าทําไมท่านป่วยเป็นโรคหลายโรคก็อยู่หลายปีโอ้เยอะแยะเลยบุญจากการบวชพระลูกชายทาั้งทั้งที่ท่านไม่ได้เต็มใจนักจะได้บุญขนาดไหนคุณธรรมกรตัญญูช่วยท่านได้มากน้อยเพียงใด เราก็มาฝันได้ฝันกันเลยท่านป่วยหลายโรคนะจ๊ะโรคหืดเอ้ยโรคหัวใจไตปอดเบาหวานความดันอันนี้ก็เป็นทั้งกรรมอดีตกับการปัจจุบันนี่ยทำคล้ายๆกันทั้งพบในอดีตกับพบในปัจจุบันคือมีนิสัยที่ไม่เคอยยอมคน นิสัยเกยเรชอบชกต่อยแล้วก็เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ค่ากินบ้างใช้งานทำไร่ทำนาอะไรต่างๆเหล่านั้นจนสัตว์นี่เหนื่อยแต่ก็ไม่ยอมให้สัตว์ที่พักผ่อนแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงดูอะไรอย่างดีทั้งกรรมปัจจุบันกับกรรมอดีตมันมาผสมกันจึงทำให้เป็นโลก หลายๆโลคแล้วก็ตอนก่อนตายนะท่านเห็นภาพปนไปกันไปหมดเลยกรรมนิมิตกัคตินิมิตก็ไม่ค่อยจะชัดเจนเลยไปยมโลกเมื่อไปถึงยมโลกก็มีทั้งบุญทั้งบาปบุญก็มีความกะตันยูกะตะเวที บุญสร้างพระเองแล้วก็บุญที่ลูกๆชวนท่านมาทำบุญทำให้ท่านก็เลยได้พ้นจากยมโลกไปเป็นบริวารของยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกาตอนตายใหม่ๆนะจ๊ะตอนใหม่ๆตอนตายใหม่ๆนะไปอยู่ที่ตรงนั้น คือพยม,มโลกพอดูภาพบุญภาพบาปแล้วเนี่ยอาบุญนี่ยังแรงอยู่เพราะทำถูกจุดของบุญจึงพยุงไว้ไม่ให้ท่านไปอบายให้มาสุคติแต่วันนิสยัยของท่านไม่ค่อยยอมใครงดหยิดจุนเฉียวชอบลุยอย่างนั้นแหละ <Okay. S 1> จึงมาอยู่ในทีมที่ชอบลุยเหมือนเงิน oh. คือพวกยักษ์ชั้นจตุ <Okay. S 1> แต่ต่อมาหลังจากได้ไปเป็นบริวารคือไปอยู่อาศาัยมานก็อยู่ ก็ท่านอนุโมทนาบุญก็นไปเป็นนั่อะไรกไม่ค่อยจะเข้าใจไท่าอะรแต่ให้ําก็ําแล้วใครทําให้ก็เอาแต่ก็ไม่รู้เอาไงเนี่ยก็ในขัดใจ<อ>ลูกๆก,ก็เลยไปเป็นบริวารต่อมาได้รับบุญทุกบุญจากผู้ที่มีชีวิตอยู่่ยพระลูกชายที่บวชให้แล้วก็ลูกแล้วก็แม่ ทำบุญอุทิศส,ส่วนกนุศลไปให้ก็เลยมีวิมานเป็นของตนเองแต่เป็นวิมานเงินปนทองแต่ตอนช่วงนี้ค่อยมีความสุขสบายขึ้นเป็นอิสระมีวิมานเงินปนทองนะจ๊ะจะมีหน้าที่อยู่นะจ๊ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะหน้าที่ของท่านนะ เพราะว่าก็เพ kind of ึ it, j j ่งตายได้ไม่นานเั่าไหร่ถึงหลายปีแต่ก็แวบเดียวเลยนี่สิ้นเั้่งแต่เมื่อไหร่สี่ศูนย์ครับเดี๋ยวยังไม่ได้ทําอะไรแล้หลังจากไปเป็นบริวารกแล้วก็เพึ่งมามีวิมานของตัวเนี่ยภายในหนึ่งปีของสวรรค์ชั้นจตุก็จะแบ่งเป็นสามระยะ หเดือนแรกก็จะสเสวยสุขในวิมานที่เป็นของตัวเองถ้ามีครอบครัวก็ก็อยู่กับครอบครัวบริวารได้รับความสะดวกสบายอะไรกันไปมีครอบมีครัวบริโภคการรมการ,รมสุขการ,รทิพย์อีกสมเดือนคือหกเดือนแล้วก็อีก3เดือน สามเดือนนี้จะต้องไปรับใช้ท้าวเวสสวรรณ์เนน oh. แต่ก็ไม่ได้กลยชิดลงนะ <Okay. S 2> อยู่ห่างๆเพราะว่าบุญยังน้อย <Okay. S 2> จะไปใกล้ไม่ได้อยู่ป,ปลายแถวอะไร <Okay. S 2> อีกสามเดือนต้องไปรับเวรในยมโลกอ oh. พอไปยมโลกแล้วเจ้าหน้าที่ในยมโลกเขาจะไปจัดสรรหน้าที่ ไปทำหน้าที่ไปเอาตัวผู้ตายใหม่ๆมาหรือลงไปลุยในหลุมนั่นระจำกันได้ไหเล่ครับชุดกระชากลากตัวโยนลงไปจะไปทำอะไรในนั่นกระทำกันไปลงทันก็แล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นหัวหน้าเขาจะจัดสรรยังไงตามกำลังบุญบาปที่ตัวได้กกระทำเอาไว้ครับนี่คือกิจที่จะต้องทำ ตอนที่เป็นยักษ์เป็นกุมพันอยู่ในเส้นทางสายนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นใครสมัครใจเป็นอย่างนี้มึงเนี่ยไม่มีกระบหกเดือนนี่มวนอิหลีดีรีเจียสามเดือนก็ไปคอยรับใช้อีกสามเดือนไปลุยม,มันก็มีบรรยากาศที่แตกต่างกันนะสะวรรค์ม่ง ยม,มโลกบางภาคพื้นมนุษย์บางไอตอนไปเอามนุษย์มาเนี่ยเขามีกิจของเขาอยู่นะหนึ่งปีของสวรรค์ชั้นจตุนะห้าสิบปีในเมืองมนุษย์เท่ากวบวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นจตุหนึ่งปีชั้นจตุก็คูนึงเข้าไปสามร้อยหกสิบห้าวันคูนึงเข้าไปเท่าไรก็แค่นั้นแหละแล้วก็แบ่งเป็นสามช่วงหกเดือนสามเดือนสามเดือนหกสามสาม จำได้ไหมจ๊ะจำได้จำได้เนะ,ะเพราะฉะนั้นเน่ยพระลูกชายลูกพระราชเนี่ยถ้าคิดถึงโยมพ่อคิดแลกก็ต้องไปให้ถึงจึงจะเรียกว่าคิดถึงแต่ว่าจะไปผูกคอตายแล้วไปฆ่าตัวตายอย่างนั้นเนี่ยไม่ถูกหลักวิชามันต้องเข้าถึงพระราตนายใ,ในตัว ้าก็ฝันได้ฝันให้เป็นนั่นแหละจึงจะไปจับมือถือแขนพูดคุยกับท่านได้